สวัสดีครับ นี่คือ TV360 องศาในช่วงเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับ วันนี้เราจะมาติดตามการค้นพบข้อมูลว่าแผ่นดินไหวใหญ่ที่ญี่ปุ่นนั้นกำลังสร้างปัญหาให้กับโลกใบนี้ของเราเสียแล้วล่ะครับ ตอนนี้นะครับนักธรณีวิทยากำลังสันนิษฐานว่าแผ่นดินไหวใหญ่ที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อเดือนที่แล้วนั้นกำลังทำให้บริเวณที่ไม่เคยเกิดแผ่นดินไหวบนโลกใบนี้ เกิดการขยับตามหลายจุดเลยทีเดียว บริเวณที่มีการเฝ้าระวังก็คือบริเวณที่เกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กประมาณสัก3ริกเตอร์นะครับไล่มาตั้งแต่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศญี่ปุ่นเกาะไต้หวันนะครับแล้วก็รวมถึงเกาะอาลูเทียน ทาง阿拉สกาแวนคูเวอร์แคลิฟอร์เนีย ตอนกลางของสหรัฐอเมริกาและที่บริเวณคิวบาด้วย จัสติน รูบินเทียน ผู้เชี่ยวชาญด้านแผ่นดินไหว ที่สำรวจร่วมกับสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐอเมริกาตั้งข้อสังเกตว่าแผ่นดินไหวญี่ปุ่นนั้นได้ทำให้บริเวณตอนกลางของสหรัฐอเมริกา ซึ่งไม่เกิดแผ่นดินไหวได้บ่อยนักเนี่ยครับกลับโดนกระตุ้นให้เกิดแผ่นดินไหวได้ง่ายขึ้น เช่นพบว่ามีการสั่นไหวขนาดเล็กๆในแถบเท็กซัสลุยเซียนาอาร์คันซอแคนซัสโอไอโอวาดาโกตาและมินนิโซตาซึ่งบางพื้นที่เป็นแผ่นดินไหวครั้งแรกด้วยซ้ำชิแกงเพงผู้เชี่ยวชาญด้านแผ่นดินไหวอีกคนจากสถาบันเทคโนโลยีจอร์เจียก็ให้ความเห็นสนับสนุนว่าแผ่นดินไหวใหญ่ๆอาจใช้เวลาในการถ่ายทอดพลังงานนานกว่าจะทำให้แผ่นดินไหวในบริเวณต่อไปนั้นมีการขยับตัวตาม ยกตัวอย่างเช่น การเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ที่สุมาตราเมื่อปี 2547 และทำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กตามมาที่พม่า และมณฑลยูนนานที่จีนขนาด 5-6 ริกเตอร์ทั้งที่อยู่ไกลออกไปถึง 1,000 กิโลเมตร ประเด็นที่น่าสนใจตามมาอีกก็คือ แล้วรอยเลื่อนที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทยขยับตัวตามข้อสันนิษฐานนี้ด้วยหรือไม่ ดร.ธนวัฒน์จารุพงศกุลจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้ความเห็นว่าหลังแผ่นดินไหวใหญ่แล้วบริเวณอื่นขยับตามนั้นถือเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าเปลือกโลกต้องปรับตัวให้เข้าสู่จุดสมดุล ดังนั้นจึงมีความเป็นได้ที่หลังแผ่นดินไหวใหญ่ที่ญี่ปุ่นแล้วทำให้แนวรอยเลื่อนทางเหนือขยับตัวตาม แต่ด้วยขนาด 3-4 ริกเตอร์ถือเป็นการขยับตัวที่ไม่เกิดอันตรายหรือความเสียหายใดๆนะครับตอนนี้เราจะกลับมาดูเรื่องของข้อมูลอากาศบ้างนะครับเป็นเรื่องของการยังคงจะต้องจับตาการเตือนภัยพายุฤดูร้อนในระยะนี้อยู่ครับ วันนี้เรายังคงจะต้องระวังพายุฤดูร้อนอีกวัน2วันนะครับแต่พื้นที่เสี่ยงฝนนั้นเทมาทางภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับอีสานกลับมีฝนลดลงหลังจากที่หลายพื้นที่โดนพายุฤดูร้อนถล่มในช่วงวัน2วันที่ผ่านมา ดังนั้นนะครับภาคเหนือกลางๆของภาคนั้นระวังไล่มาตั้งแต่เชียงรายลงมาถึงเพชรบูรณ์ครับภาคกลางระวังพายุฤดูร้อนตั้งแต่นครสวรรค์ลงมาถึงกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกนั้นให้ระวังเกือบทั้งภาคเลยครับส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันวันนี้ฝนลดลงแล้วนะครับแต่โดยรวมภาคใต้ทั้งภาคนั้นสองฝั่งนั้นสดใสนะครับ ยิ่งเรามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงของโลกมากขึ้นเราก็จะปรับตัวอยู่รอดบนโลกใบนี้นะครับมาตามกันต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับเพราะนี่คือ TV360 องศาสวัสดีครับ
สนับสนุน